สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านชมทางด่วนศรีรัชช่วงขั้นที่ 2
อันนี้คือสถานีหัวลำโพงนะครับ ดูบริเวณโดยรอบนะครับ
ท่านจะเห็นสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง เริ่มสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และก่อสร้างเสร็จในสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นรูปแบบโดมสไตล์อิตาเลียน ศิลปะยุคเรอเนสซองส์นะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงนี้ ซึ่งเป็นชุมทางรถไฟ แห่งประเทศไทยภายในกรุงเทพ แล้วเชื่อมต่อ ไปสู่สายต่างๆ สู่ทางภาคใต้ ภาคเหนือ และภาคตะวันออกนะครับ ในส่วนของภาคอีสานนั้นก็จะแยกจากกันไปทางอีสานตอนบนและอีสานตอนใต้นะครับ ในปัจจุบันนี้สถานีหัวลำโพงก็ยังใช้การเดินทางไปทางภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ก็ไปใช้สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แทนนะครับ เราจะเริ่มเดินทางถนนทางด่วนศรีรัชจากด่านหัวลำโพงนะครับ ด่านนี้เป็นด่านขึ้นลงพระราม 4 หัวลำโพง 3 ย่าน และเสียค่าด่าน 50 บาท ตอนนี้เรากำลังจ่ายค่าทางด่วน 50 บาท แล้วจะวิ่งขึ้นทางพิเศษ ทางด่วนศรีรัชเป็นระบบขั้นที่ 2 สาย AB แบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ สายแรกสาย AB สาย C และสาย D นะครับ เดี๋ยวเราจะกล่าวถึงสายต่างๆ ถ้าเราวิ่งผ่านเราจะบอกว่าสายนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนสายอะไรนะครับ ช่วงนี้เรากำลังวิ่งอยู่ช่วงตอน B นะครับ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 6 ตุลา พุทธศักราช 2539 มีระยะทาง 9.4 กิโลเมตร มีแนวเชื่อมต่อกับส่วน A ที่ต่างแยกพญาไทมุ่งสู่ใต้ ไปถึงยกระดับทางแยกบางโคล่ที่เชื่อมต่อกับทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นทางขึ้นลงด่านอุรุพงษ์ลงไปทางถนนพระราม 6 แล้วก็ทางเพชรบุรีนะครับ วันนี้ดูสภาพจราจร วิ่งสบายรถไม่เยอะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด่านยมราชนะครับ ส่วนด่านยมราชก็จะขึ้นลงไป ทางถนนพิษณุโลกและก็หลานหลวงนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นตึกซ้ายมือที่ ดูเด่นชัดก็คือโรงพยาบาล หัวเฉียว และก็โรงแรมปรินซ์พาเลซนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเห็นตึกหนาแน่น ในเขต ราชเทวีและพญาไทนะก็จุดเด่นก็จะเป็นตึกใบหยกนะครับ ทางด่วนศรีรัชนี้ก็จะมี 6 ช่องจราจร ทิศทาง อย่างละ 3 ช่องจราจรไปกลับนะครับ บริเวณช่วงนี้ด้านซ้ายมือก็จะ เป็นกระทรวงต่างประเทศและก็โรงพยาบาล รามาธิบดีและก็มหาลัยมหิดล ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น สถานีดับเพลิง แล้วก็ มี สี่แยกพระราม 6 ด้านขวามือตรงหัวมุมก็จะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์และถัดไปก็เป็นกระทรวงอุตสาหกรรมและกรมวิทย์ และก็เป็นเภสัชศาสตร์ ก่อนที่ทางด่วนจะเชื่อมต่อกับ ต่างระดับพญาไท ช่วงตอน A ตรงไปก็จะไปทางงามวงวานและแจ้งวัฒนะถ้าชิดซ้ายลงที่พระราม 6 และขวาก็จะไปทางดินแดง และพระราม 9 นะครับ ช่วงนี้เรากำลังเดินทาง ถึงแยกต่างระดับพญาไท ที่จะออกขวาไปทาง ดินแดงพระราม 9 นะครับ ตอน A นี้เปิดให้บริการ เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2536 มีระยะทาง 12.4 กิโลเมตร เริ่มต้นที่บริเวณทางแยกต่างระดับพญาไท หรือโรงกรองน้ำสามเสนไปสิ้นสุดที่ ถนนพระราม 9 ส่วนตอน C ก็เปิดให้บริการพร้อมกับ ส่วนตอน A แล้วก็เริ่มจากต่างแยกพญาไทไปทางทิศเหนือไปสิ้นสุดที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ระยะทางมีความยาว 8 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเรามองจากทางด่วนด้านซ้ายมือก็จะเห็น ตึกที่โดดเด่น ทรงรูปไข่คริสตัล และก็จะเห็นทางลง
รถไฟ BTS อยู่ด้านบนนะครับ
ด้านซ้ายมือลงไปสู่ทาง
วิ่งเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
พหลโยธิน ตรงหน้านี้ก็จะเห็นรางรถไฟ
สวยงาม
BTS
ดูแล้วสวยงามจริงๆครับ
ที่วิ่ง ไปทางขวา ไปตรง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ถ้ามองด้านซ้ายมือก็จะเห็นตึกใบหยก
ซ้ายมือขวามือก็จะ เห็นตึก
ที่
สูงตระหง่านนะสองข้างทางของทางด่วน
เด่นชัดจากจุดนี้นะครับ
นะครับ
วิ่งไปสักพักก็จะมีทาง แยกซ้ายที่จะวนขวาไปต่อ ทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร ที่
ซ้ายก็จะออกดินแดงบางนาดาวคะนองนะครับตรงไปก็พระราม
แยกต่างระดับ มักกะสันนะครับ
9นะครับ สี่แยกพระราม 9แยกอสมท ตรงไปนะครับ ออกซ้ายบางนาดินแดงดาวคะนองนะครับตรงไปพระราม 9ที่ท่านเห็นข้างหน้าก็คือถนนยกระดับ ตรงบึงมักกะสันนะครับ นี่คือถนนต่างระดับ ที่ซับซ้อนอีก จุดหนึ่งนะครับของ ถนนต่างระดับมักกะสันนะครับบึงมักกะสันนะครับ เราจะไปจ่ายค่าทางด่วน25 บาทนะด่านนี้ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ตึกออฟฟิศและตึกคอนโด ย่าน อโศกพระราม 9นะครับตรงนี้ มีตึกคู่แฝดที่สูงที่สุดในย่านนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมีออฟฟิศที่สูงที่สุด ในย่านนี้เหมือนกัน กำลังสร้างอยู่นะครับด้าน เลย สี่แยกอสมทไปนะฮะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นสถานี รถไฟ Airport Rail Link สถานีมักกะสันนะครับ ถ้ามองตรงไปก็จะด้านขวาตรงไปเลยนะฮะก็จะเป็นตึก ของบริษัทสิงห์นะฮะ Corporation ตรงนี้ มีตึกแปลกตาตึกสวยๆนะครับ เป็นย่านธุรกิจเลยนะครับ ส่วนที่เสาไฟฟ้า ลักษณะเหมือนเสาไฟฟ้าเหมือนนั่นก็คือ เสาทีวีนะครับ อยู่ติดคู่กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเลยนะครับ ตึกที่มี เสากระดงแหลมๆนะครับนั่นแหละ ตึกการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ตอนนี้เราจะเข้า ช่องจ่ายเงิน25 บาทนะครับ ถ้าชิดซ้ายลงข้างล่างก็จะไป ถนนพระราม 9นะครับ ตอนนี้เราจะจ่ายค่าทางด่วน 25 บาทนะครับ จุดนี้ ทางด่วน 25 บาท จ่ายค่าทางด่วน 25 บาทนะครับ เราจ่ายแล้วนะครับ 25 บาทเสร็จแล้วนะครับ ไปต่อนะครับ
ส่วน D เปิดบริการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2543 มีระยะทาง 8.6 กิโลเมตร
ตึกซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาล
โดยเริ่มจากถนนพระราม 9 ไปทางทิศตะวันออก
พระราม 9 นะครับ
ไปสิ้นสุดที่ถนนศรีนครินทร์ตัดกับต่างระดับศรีนครินทร์
แล้วก็ถัดต่อไปก็คือโรง
เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 7 นะครับ
แรมโกลเด้นทิวลิปนะครับ หรือโรงแรมเรดิสันเก่านะครับ เราจะพาท่านไปถึงทางแยกที่จะไปทางที่ออกถนนฉลองรัชนะครับ ที่เชื่อมกันนะครับ
ระหว่างทางด่วนศรีรัชกับทางด่วนฉลองรัชที่ต่างระดับพระราม 9 นะครับ
ส่วนด้านขวามือนี้ก็จะเป็นตึกโรงพยาบาลปิยเวชนะฮะ โรงพยาบาลปิยเวชก็จะมีชื่อเสียงในด้านการทำเกี่ยวกับสายตา การทำเลสิกนะฮะ ผมไม่ได้โฆษณานะฮะพอดีเพื่อนๆ แล้วก็หลายคนก็มาทำที่นี่นะฮะ ก็บริการดีครับ แต่ราคาก็แล้วแต่นะฮะในการทำเลสิกนะครับ ตรงไปศรีนครินทร์นะครับ ออกซ้าย ก็จะเป็นรามอินทราบางนา ตรงไป หรือใครจะไปรามคำแหงก็สามารถลงซ้ายได้เลยนะครับ
ผมได้มาถึงแยกต่างระดับพระราม 9 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยสวัสดีครับ